สวัสดีค่ะดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้พามาอัปเดตสวนช้างแดงเองบ้างนะคะ เพราะว่าเราไป ดูการตัดทุเรียนที่สวนน้องชายมาแล้ว 2-3 สวนนะคะ วันนี้เราก็มาดู สวนของช้างแดงเองนะคะ สำหรับทุเรียนรุ่นนี้นะคะ ทุเรียนรุ่นนี้ จะตัดได้ประมาณ เลยวันที่ 15 พฤษภาไปแล้วนะคะ ช้างแดงจะพาชมเนาะ รุ่นนี้นะคะเลย 15 พฤษภาไปแล้วนะคะทุเรียนจะออกสู่ท้องตลาดนะคะ อาจจะมีบางภาพย้อนแสงบ้างช้างแดงต้องขออภัยนะคะช่วงนี้แดดร้อนมากทีเดียวเลยนะคะที่สวนช้างแดงยังตัดหญ้าไม่เสร็จนะคะเพราะว่าคนงานก็ต้องเก็บมังคุดด้วยเนาะเมื่อวานราคามังคุดก็ลงมาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานช้างแดงเก็บมังคุดได้ประมาณ5ตะกร้านะคะ5ตะกร้าเมื่อวานนี้มังคุดเหลือเทรวมนะคะ เทรวมเมื่อวานนี้มังคุดก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ105 บาทนะคะ นี่นะคะทุเรียน ที่จะตัดได้ประมาณเลยวันที่15 พฤษภาไปแล้วนะคะ ก็ ต้นเขาค่อนข้างจะอยู่ห่างกันเนาะช้างแดงพาเดิน ชมบรรยากาศชมสวนนะคะ นี่นะคะรุ่นนี้นะคะ15 พฤษภาไปแล้วเนาะ พอได้กินกับเขาบ้างนะคะ พาเดินเลาะไปอีกสักนิดแล้วกันเนาะ <laughs> ดูอีกสักต้นสองต้นนะคะ สวนพื้นที่ต่ำนะคะ จะเห็นว่าเนี่ย ช้างแดงต้องกองดินเอาไว้สูงๆนะคะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำท่วมโคนทุเรียนนะคะ ทุเรียนถึงจะไม่ตายเนาะเพราะว่าทุเรียนนั้นเขาไม่ชอบ ส่องมุมนี้มั่งนะคะ ต้นนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ ลูกเต็มเลยเนาะ อยากได้อย่างนี้สัก10 ต้นเนาะ <laughs> 10 ต้นก็พอแล้วเนาะ <laughs> ไม่งกนะคะ <laughs> ไปค่ะช้างแดงพาเดินชมสวนนะคะ แล้วก็ <laughs> อันนี้ไม่อยากจะโชว์เลยเนาะพันดูไบนะคะ ไม่มีลูกพันดูไบ ก็ปีหน้าก็คงจะได้เต็มที่เต็มทางกว่านี้สักหน่อยเนาะเนี่ยเห็นไหมคะว่าต้นเขาใหญ่แต่ว่า เขาดื้อนะคะต้นนี้ ไม่ยอมออกดอกให้เราเลย <laughs> ทั้งที่ ต้นก็ใหญ่งามนะคะ อันนี้ก็ปีหน้านะคะ ปีหน้าได้แน่นอน ก็คือที่เขาไม่เท่ากันก็ ต้นไหนที่เขาตุยเนาะเราก็ปลูกซ่อมขึ้นมาใหม่นะคะ แถบนี้จะเป็นริมคลองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เนาะ บริจาคให้ตักคลองขึ้นมานะคะ เมื่อก่อนจะมีโครงการลอกคลองนะคะ ก็เลยได้ดินตรงนี้มาเป็นขอบคันนะคะ แล้วเราก็ตักของเราขยายขึ้นมาด้วยนะคะ ตักเพื่อเปิดทางน้ำนะคะ ตรงนี้ <laughs> ตัดหญ้ายังไม่เสร็จนะคะกำลังตัดเข้าไปข้างในรวมไปทั้งสวนมังคุดก็ยังไม่ได้ตัดนะคะ ขอกลับกล้องนี่เนาะเดี๋ยวจะย้อนแสงนะคะ พาชมสวนเนาะ <laughs> ถ้าขี่รถจะเรียบกว่านี้อีกนั่นนี่ช่างแดงเดินนะคะ เพราะว่า ขี่มอเตอร์ไซค์จะไม่ค่อยลายตาเนาะเราเดินโยกเยกนะคะ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งต้นนะ ย้อนแสงเนาะ รุ่นนี้ก็ รุ่นเดียวกันนะคะ จะเห็นว่า เชือกโยงนั้น เราจะใช้สีเดียวกันนะคะ เพื่อ ความสะดวกในการตัดนะคะ แล้วก็มาถึงที่ยังไม่ตัดหญ้านะคะ อันนี้ก็ หญ้ายังรกนะ ก็จะมีไปเรื่อยๆนะคะกระเด็นกระเด็นนะคะช่วงนี้ นี่รกทั้งแขนงรกทั้ง นี่เถาวัลย์ขึ้นแล้วนะคะ บางทีช่างแดงจะเงียบนะคะ ให้ภาพเล่าเรื่องเนาะ <laughs> อุ้ยต้นนั้นมีลูกใหญ่ เราไปดูต้นนู้นดีกว่านะคะ ต้นนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ลูกนะคะ ต้นนี้งามมากเลย <laughs> แต่เป็นพันธุ์ดูไบนะคะทุกท่าน พันธุ์ดูไบทั้งต้นเลยไม่มีลูกปีที่แล้วดกนะคะต้นนี้ แขนงเริ่มเต็มแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จก็จะได้ ตัดแต่งแขนงนะคะ สำหรับต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่มีผลผลิตมากพอสมควรนะคะ ชมสวนไปทั่วๆเนาะ ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ